สวัสดีค่ะประภาพรลิขสิทธิ์นะคะ นายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำสมาคมค่ะ หลายท่านได้ยินชื่อเนาะ Thaifa สมาคมเรานะคะ ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด วันที่ สามสิบ พฤษภา ห้าสิบห้า ปีแล้วค่ะพี่น้อง นายกสมาคมท่านแรกนะคะ ชื่อคุณเฉลิมตุงคมณี สมาคมยุคนั้นชื่อว่าสมาคมตัวแทนขายประกัน ตรงไหมคะ ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมตัวแทนขายประกัน ถัดมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ยุคนายกคุณมนตรีแสงไวยพรได้ปรับเปลี่ยนเป็นชื่อสมาคมตัวแทนประกันชีวิต นะคะ ชื่อว่า Thaifa ปรับโลโก้ให้ทันสมัย แล้วก็ให้มีความหมายจนถึงปัจจุบันที่เราใช้อยู่นี่ค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ ยุคนายกคุณบรรยงวิทยาวีรศักดิ์ได้ปรับเปลี่ยนอีกครั้งค่ะ เป็นสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน ให้สอดคล้องกับปัจจุบันเช่นกัน ตลอด ห้าสิบห้า ปีนายกทั้ง สิบสี่ ท่านนะคะ ได้ช่วยกันรวมทั้งกรรมการทุกรุ่นนะคะ เสียสละเวลา เสียสละทรัพย์สินส่วนตัว สร้างปึกแผ่นให้กับพวกเราชาวตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน และที่สำคัญสร้างความน่าเชื่อถือจนถึงปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันดิฉันนายกคนที่ สิบห้า รับไม้ต่อจากรุ่นพี่เพื่อดูแลสนับสนุนให้ตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินในยุคนี้ทำงานบนพื้นฐานของความรู้ ความรัก และความถูกต้อง เสียงของเราจะดังมากๆนะคะ ถ้าพวกเรารวมตัวกันสร้างสรรค์สิ่งดีงาม อาชีพนี้จะงดงามและเราทุกคนจะประสบความสำเร็จบนพื้นฐานคำว่าสามัคคี ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว และเชิญชวนทุกท่านที่ยังไม่เป็นสมาชิกมาอยู่บ้านเดียวกัน มาอยู่บ้านหลังใหญ่ บ้านที่ชื่อว่า Thaifa เป็นสมาชิก Thaifa ก้าวหน้าแน่นอนค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่เว็บไซต์ของสมาคม ไลน์ Official เบอร์โทรตามที่เห็นในจอเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
อาจเป็นใครแค่สักคน และนั่นคือเหตุผลที่คนเราไม่เดินลำพัง แค่ใครกุมมือไว้ ก็เหมือนหัวใจได้พลัง ลุกขึ้นยืนอีกครั้งเพื่อเริ่มใหม่
ในส่วนของ Thaifa Chantaburi นั้น เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยท่านสุรีพร วีระบวรกุล ผู้อำนวยการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยภาค หก ชลบุรี เป็นผู้ริเริ่ม โดยมีคุณฉัตรชัย น้อยพันธ์ ดำรงตำแหน่งประธานคณะอนุกรรมการคนแรก ดำรงตำแหน่งสองสมัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด ประธานอนุกรรมการคนที่สองคือคุณวราวรรณวัฒนาวิโรจน์ดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประธานคนที่สามคือคุณไพโรจน์ลิมธนวงศ์ดำรงตำแหน่งสองสมัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประธานท่านที่สี่คือคุณสมพล คุณรัตน์ดำรงตำแหน่งหนึ่งสมัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปัจจุบันคือคุณธัญพร อินทศรดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ซึ่งนอกจากตำแหน่งประธานในแต่ละสมัยแล้วยังประกอบด้วยคณะกรรมการหลักอีกเจ็ดตำแหน่งประกอบด้วย หนึ่ง รองประธานฝ่ายบริหาร สอง รองประธานฝ่ายวิชาการ สาม รองประธานฝ่ายสมาชิก สี่ รองประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ ห้า เลขานุการ หก เหรัญญิก และ เจ็ด ที่ปรึกษา ที่เหลือก็จะเป็นคณะอนุกรรมการของจังหวัดช่วยกันทำงานในนามของเพื่อนร่วมอาชีพทุกค่ายทุกสีของจังหวัดจันทบุรีตามพันธกิจดังนี้ หนึ่ง ยกระดับตัวแทนประกันชีวิตสู่ที่ปรึกษาทางการเงินมืออาชีพ สอง เป็นหน่วยงานในการสื่อสารของตัวแทนไปยังภาครัฐเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สาม ส่งเสริมให้ตัวแทนมีความรับผิดชอบต่อสังคมและช่วยเหลือสังคม สี่ เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับให้ตัวแทนปรับตัวในยุคเทคโนโลยีเติบโตรวดเร็ว mission ของไทฟ่าคือทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของสมาชิกสมาคม ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราก็ต้องทำหน้าที่ในการพัฒนาองค์กรของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นเมื่อทุกองค์กรน่าอยู่ สังคมย่อมมีความสุข ทางสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินเชื่อว่าพวกเราทุกคนจะสานต่อเจตนารมณ์ของรุ่นพี่ที่ได้แผ้วถางทางให้พวกเราจนได้รับการยอมรับจากสังคมอย่างสูงในวันนี้ ขอต้อนรับสมาชิกที่เข้าร่วมงานด้วยเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับทุกๆท่าน
We are true.